เอาละเฮ้ดอบุดอเวติตโกบลกวาตากสอติภาก็ดิโกกะดอบุดอเวติตวญาดูตากสอดูตมีบะเนาะปะกันเลกวาตกูวดาเลตากวาตโกจูกิข้อตูตบล็อกดอเนาะตกวากบาติตโกจูกิข้อตูบะพายีลี จูกิข้อตูตาทูตาดวาคายนี่เดอเวจิฮีเนวดาเลไทยรัฐออนไลน์อันนั้นก็นี่เรียกว่าโพลวดาโกมุนีปรากละลอบาสาตนาเกดอนี่เดอยชมตาดูตเมตาเกลปวาตนโน เสวิซาเวดาบะเนาะก็มีปวาตนโนลอเนาะปวาตนโนลอเลเสวิซาเวปวาตนโนดูตเสวิซาเวดาปะกังยอตาเตกยขนายคุนุสุเนาะ ตาตะไคนี่อาเกเวดาเดลีตาทุตาดวะเลตนีอวอลอ เนาะทุเวดาดวะเวดาเพตาตนีญาอีคิชิเต โคคิกโตคิชิเย อเวเตเวดาจิจาอีปออุเพลเวดาเลซันเดย์ ติดผ้านี้โยโกเวดาเลวันอาทิตย์ อ่ากวยลเวดาผู้ก่อโพเตเวดาเลการงานในช่วงนี้ยังไปได้สวยเนาะเตเวดาเลบ้ากันเราปลาอุเพลเลวันอาทิตย์นี้ อ่าแต่ข้อใหญ่ เทวดาปวติไพ่บ้ากันดออาตาพิตามานี่เลตาดีดาตารีรีบ้าบ้าหรอ เออไม่บ้าขาเลตาเอตากุยในดูตเยอะเท่าเวดาบะเยอะเท่าเวดาเลตาพิตามาตมโยลอเทวดาตะข้อใหญ่นี่ดูเลตาดาตาอีอีซีซีหรอไม่เตเลปยอกลอดูก็เมเลเปียตนามစီဘူးလောတာကောတာခေတူဘာလောနော်ကဲအဝဲနေပွာလာအိုဖလေလဝန်อาทิตย์နော်လေ Sunday တိတဖကဲပကလေလ Monday နော်အာယိုကိုဝဒါလဝန်ချန်တေဝဒပွာတိတဖိုင်နေအာเหนื่อยกับการสร้างเนื้อสร้างตัว เทวดาปวาลาโอเพลเลวันจันทร์มุตนีนี่ปวาติตภาอีเตเวกลอบุยกลอโตเวดาเลตาสุทอตาตมุคาสุญญาอวนี่ลอ เออปวาติตภาปากลอบุยนะเฮเทวดาอะคอมยอดีดอีเดปากคาจี <coughs> กติละควันเดดเพลดเบกอมิเคตาดู <coughs> ปากคาตปอลอลคีปอเออมาตาจิจานี่มออืมเทวดาปวาติตภาอีดูอากลอบุยกลอตอดมาเลกตากตุทอตาตบุคาสุญญาอวนี่ลอแกวาลาอุเพลลวันอังคารเมื่อคีนีติตภา กวยลวดาผู้ก่อพูเทวดาลงานจะปังแต่ช้าหน่อยอย่าใจร้อนแต่เลปังเนี่ยคอมยอปวกเกทอปาทอเนาะแต่ว่าปวดที่ตะไพ่นี่ก็มีอ่าอัตตาพิตามานี่ก็เกทอปาทอเมกเบือบาศาสนากีเทวดาสุโกตาโวตะกี อืมမေကနာခွာကြဒီကိုညာစီဖူနာခေါမြောနေဒအာတကဲထောပါထောတတိခေါသပလပါနော်ကကဘရချေဖို့တေဝဒအခုတတိုင်တော့နေဥခေါ်လတဝီသာစုอย่าใจร้อนอยู่เตเวใจเย็นเย็นဥခေါ်ပါเจออืมနော်ကကဲထောပါထောတတလောအဝဲနေပွာအိုဖလက်လလမှုခီနီလဝန်အန်ခานကဲပွာလာအိုဖလက်လလမှုသနီဝန်ဖုတိတဖာနေအဝဲကွေဝဒချချအီတေဝဒလความสำเร็จมาเคาะประตูบ้านรัวๆเทวดาเออแต่ละความสำเร็จเนี่ยตาเกทอปาทอเทวดาตาเกทอปาทอนี่เกเฮโดตกลอนเปโตรเนาะแล้วในฮีอเปโตรนี่แคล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 ที่ก็ขอบยอดนี่ดูปัดตาเกทอปาทอนี่ดูกบัตลาเฮจีวันนึมาเล่นเดบุกไกไกเล่เทวดาเออไม่เกทอปาทอจ้าเลยตะกวยนี่ดูยเตนบ้าบ้าเนาะเทวดาดูเทวดาเลยความสำเร็จหรอแต่ละความสำเร็จเนี่ยอ่ากเลวดาตาอามีอามิโอตัวเนี่ยเราก็มีนี่เดตนอดเสียพลูสำเร็จอ่าตนนนี่เดเลปตีทอตามมาเกทอปาทอเมนไม่บอกเขาเนี่ยเดตนนเดตอป่ามันตาดูหรออัตตาเกทออัตตาปาทอนี่โอจิจานี่หมอว่าปามือเตนี่ปาบ้าโชคดีนะเฮ้ยปากาเออเอออปตตุเลเทวดาเลตาเกทอปาทอที่พานี่เกเฮตะกลมานเปโตรนี่หรอโอทอมิคลีโอทอมิคลีเทวดาจิจานี่เออตาโชคดีหรอตาไข่เนาะวิบลอนี่ปามือลุยนี่วันพฤหัสบดีกุยลวดาผู้ก่อโพเทวดาเลยควรวางแผนการเงินไว้หน่อยเนาะเทวดาปวดติดไพ่นี่ปวมือลุยนี่นี่เด้อเมเมบ้ากะเลิกลูกเรจีเรนี่เทวดาเพลลออเมบ้าวอเจปูอเอ่ออาคอมยอนี่ดูบ้าบลอสุบ้าบลอสะเลตาสุกโลเลตาสุจีอ่าเมตเมจิจานี่บาดูกะเลตาเลบลิบลิกะเลตาเลออทอสีออเนาะบาตบาตบาวอบาสีเทวดาบากะเลกลุเลจีเนาะเออปลอสุปลอตาเจพูอืมอากูตาตอนนี้เดี๋ยวก็บ้าเพลงหรอกค่ะมีรีนี่หรอเออตันไข่นี่ดูคอมยอเอาไว้เกวดาตาปลอตะค่ะเลปว่ามือลุยนี่ที่ผ้าวอลเลตาตุกลุเลตาตุจีอ่าตอนนอนนี่เด้อต่อไปเลยยกเลเลตลาปูอียเลจอชิตปอลยกเปตาตปอลเลตเลตลาบุบลไม่เวเซียปารกาที่เลนี่คาบาตานี่ที่เลนี่คาบาตานี่นอเลกว่าปาจอชาเปปูอุเดบาสาวเลกว่าญากูจอเดบาสาวเลที่ดออเวดาเบชิลาခွဲဒအေဒဘာသာအောက်တော့ကြီးဖော်တော်လည်းနေခါလေးကတပေါ်ကေထောသပေါ်သပေါ်ကေထောလူပေါ်တပြညာနေဟမ်ပွေကျူတပွေကိုဟာကေပရာလာဖနေအောသသောတလေအောလူသောတလေဘာဘလဘလတဲ့ထောဘွေဘာပေဝလေတကပါဘာဘလဒါမာတာချန်နေအိုမနော်อืมအခုတတော်နေပပလဲလောပတောမူတဘာဘာမိယတဘာခါတကိကဒီကလနော်တဘာတာ တဲ့ပါကဲနော်ပါလာဥပလေလမှုယဲနီယောကိုဝဒါလဝန်စုတေဝဒပွာတိတဖိုင်နေหากมีแผนในใจควรรีบลงมือทำอืมจานี่นะเออเทวดาปัวที่ไพ่นี่นเมอุดนตากู้ท่อผาลอแล้วนตุกีตาเลปูตะคาลาลานี่ก็รอมาอดคอเทวดาจิจานี่อะคอมยาနေဒီအဲ့တော့တေဝဒလေနမေကူထောဖာလောလေနကမာတာတမီမီနေဒီကရောမာလောအချကတော့ဖေခါဒီကကဲတော့ပါဆောလောအတနေလေတာကြကြနေမောအဲအခုနေတဲ့หากมีแผนในจะกู้တော့ဖာလောလကမာမတာဒီလေပတဲ့သေးပါတဲ့နဲ့နော်တလောကူတော့ဖာလောအာရကိုအော်တော့ကွာတာအောဆိုင်ဒဖလဟိတာဒိုချာနေမောနော်အခုတတော့တေဝဒကွာတိဖိုင်မို့တော့တကူတော့ဖာလောကြကြနေနေကရောမာလောနော်ကရောမာလောဘမ်ဒရီနေဆဲဝဲနေနေချာတာကနေအတနေအပူစမာတာကြနေမယဟိတာဒိုတာလောတမလီ confirm လေဟေကဲထောအဝဲနေတမေယေဒယကေတရကွာကျူတိုမေပါနော်ဟဲတာခေါပလကွာကွေဝဒါကြကြနေနေယဟဲတေပြသူကြကြနေလောနော်အဝဲနေပွာလောဥဖလေဝဲဒါလေမူယဲနီတေတဖာနော်မေဥတော်တာကူတော့ဖာလောလေသူကိတာလေဘူးနေမာလာဖလေတေဝဒမာလာအချိုတာခါနေဒီမေဘခါရပါပူတာခွာလေကွာကျူပေါ်ပေါ်မှုဒီတပပါအောတာခါနမာလာဖလေမာလာချိုနလောလခိုပူလာဖလေလာချိုကြီးလောပါကတာခါနေပွာမီတဲ့ဒေါ်နေနာပါอืมတမျိုးနေအဲ့တော့မစီယိုခေခေကြီးလောမေတစီဘာတကယ်တော့ပါနော်မစီယိုမီနေအောခေါ်လောကြည့်လောမေတအဲဝဒဘာဒီမနေချူတရေပါကပါငွေလကူရာမတာခါနေနော်โอเคအကတတနေဝန်ဆောနော်ဝန်ဆောတဲ့ပတော့ပွေလေတနော်ဒီကိုကိုဝဒလမနွီနေမောနော်ဘွေတာကပကိုလူပတာကုကလမခုနီကအခုဒါရမန်ဘာဘာနော်ဒပကောညလေတကလကောလသူထောတာဟီလတာတကီနော်တာအဝဲဝန်ဆောအင်းနေတေဝဒလေจะมีเรื่องจำเป็นให้ต้องจ่ายอีတန်ခိုင်ဘဘလောတာနော်จะมีเรื่องจำเป็นให้ต้องจ่ายเทวดาตารีก็อู้ท่อเวดาเลนกบ้านโลนี่หรอเออมีเรื่องจำเป็นอ่ะไม่ตารีเลอาริโดกูอู้ท่อเวดาเลนกบ้านโลนี่หรอเออไม่มันนึกเรมันนึกกลูเลยข้อนี้ดูจะเตเปียสุตติจิบะเนาะตเตเวดาอาลาเกชอเทนี่เตบาบาสนาเกดอตารีโอทอและอาริโดเลนก็บ้านหลอกลูหลอกจีนี่หรอเออไม่ไม่ตาละอาริโดและอาเกบลุเกทอปาทอไม่บ้านหลอกจีดูปมาเกมาเออเนาะไม่ไม่เจเลที่ทอก็มาอยู่หรือบ้านหลอดคันนี่ดูเตตบ้าจีบ้าเออไม่ไม่บาคอนี่เด้อบ้านหลอดตาละอาเกบลุบาที่ที่หาดูเตตติจีบ้าเอออากูตาลอนี่เด้อตาแค่เลแค่จอนี่ปตาอมุนีเด้อบะอุลตาปลอกูปลอตานี่ลอเนาะตระกวาตานี่เด้อกวยลอเวดามีเลพอพาทินีเนาะวิบลานี่เด้อบ้าขาดตาละอลวย เทวดาตาละอลวยนี่တနိညာဤနေအလွဲတေဝဒကပမေဝဒလေထောတလထောနေတဲ့ဝါတဝါသူသူသူဝါသူဝါသူနေတဲ့အာပကကောကြလဲ gray ကွာနော်เออဝီဘလောနေတဲ့ blue တေဝဒဝီဘလောနေတဲ့အဝဝီဘလောနေတဲ့အာမေအာတလအ blue အယိုကိုဝဒခိခိုင်နော်စီထောအာဒီတတဲမှုကောနေဘာတော့ကမေ gray ပါရနော်ထောสีน้ำเงินสีฟ้าอ่าน้ำเงินนี่เด้ออสุลาตัวน่ะเนาะปกติเนี่ยเด้อฟ้านี่เด้ออลาอลามูคู่ยองเนาะอุลนี่เด้ออวอเอาไว้เนี่ยอลวยเลยอ่ามงคลมาเนาะเลอ่าอกีอวาไม่ไม่เลกาลากินีก็นี่อลวยเลยอ่าตะเกทอบาก็นี่อะกรีนเทวดาตะบิขอวดายกาชิกากติอีเออเทวดาตนีใหญ่นี่นะบ้าหาเชอ่าชิกาละกรีนนี่หรอเดวันพุธสีเขียวเด้อบ้ากาชิกาลาเด้อบ้านกะไม่อยากเออไม่กาละมือตนีบ้าตนีอวนี่ดิบ้ากาเวชิกาลาเนี่ยอาลากากากาตะเกกาเออตากว่าจะตาใครเออโอเคเอาไว้นี่เดี๋ยวไม่ได้ตากว่าจุกี้ตากว่าข้อตูเลคิชิเตอขวคิกโทคิชิเยนี่หรอเอาไว้นี่เดี๋ยวไม่ได้ตาทุตาดวดตาหรอเนาะปะกะปะปนอกข่าวญอละอเมตาเมตาตอปะกันนาอ้อญออตุเลอเวกเปชเปตามูเอ่อดูตตตตตีบะตันคันเนาะบ้ามลูกคนแต่ละเวไม่ได้ตากว่าตาทุตาดวตาลออันนอกก็เดกลูเดปว่าตามูกูตเนาะก็ตปลีเลกูเคลเดกูกะตเนาะเนาะโอเคปาพลาดูติญาติพุตโกพุเทลอตับลื